นะครับ ไม่ใช่สาวๆนะครับ แต่เป็นวุ้นแฟนซีนะครับ
ครับเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ท่านใดท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้จะมาชมความสวยงามของวุ้นแฟนซีนะครับ วันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องเตรียมนะครับ วันนี้ก็เป็นหม้อตะเลดนะครับ ที่ผมเตรียมมากับไม้พายคนหนึ่งอันอย่างนั้นหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าจะมีวุ้นใสแล้วก็วุ้นกะทินะครับ และนี่ก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวแล้วก็ผงวุ้นนะครับ ยี่สิบห้ากรัมนะครับ เราใช้ชุดเล็กนะครับ ชุดซองละยี่สิบห้ากรัมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะครับ คือเราเอาเป็นน้ำตาลทรายสีขาวที่นั่นนะครับ สีมันก็ได้สวยนะครับ นี่ก็เป็นสีผสมอาหารนะครับ ของยี่ห้ออะไรได้นะครับ เราเป็นขวดเล็กครับ แล้วก็มีสีแดง สีเขียว สีฟ้า สีน้ำตาล แล้วก็เป็นมะพร้าวอ่อนนะครับ มะพร้าวอ่อนสองลูกนะครับ คือเราใช้ลูกหนึ่งต่อไอ้ผงวุ้นชุดหนึ่งนะครับ เพื่อความหอมแล้วนี่ก็เป็นเกลือนะครับ เกลือที่เรา เกลือป่นธรรมดาทั่วไปนะครับ เราใช้เกลือป่นนี่ก็เป็นกำมังนะครับ ที่เราจะ ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ นี่เราผ่ามาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ เอามะพร้าวอ่อนใส่กระมังก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะตวงผงวุ้น แล้วก็น้ำเปล่า ผงวุ้นหนึ่งซองนะครับ ต่อน้ำมะพร้าวหนึ่งลูก แล้วก็น้ำเปล่า เราจะรวมกันให้ได้สามกิโลนะครับ ตอนนี้เราน้ำมะพร้าวอ่อนที่เราผ่าแล้วนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ เราก็บางทีตอนเราผ่ามีผงมีอะไรเราก็กรองก่อนนะครับ ตอนนี้จ้าน้ำมะพร้าวลูกหนึ่ง ก็อีลูกนี้ก็เกือบ จะได้เกือบครึ่งกิโลนะครับ คือผมขีดขีดไว้นะครับ ขีดละครึ่งโลนะครับด้านสีแดงนะ คือผมจะไม่ได้ไม่ต้องชั่งกิโลบ่อยนะครับน้ำ ตอนนี้เราก็เติมน้ำให้ได้หนึ่งกิโลนะครับ สีขีดสีแดงด้านบนนะครับ เนี่ยพอดีนะครับ น้ำมะพร้าวบวกน้ำเปล่าเท่ากับหนึ่งกิโลนะครับ แล้วทีนี้เราก็ไปเทใส่หม้อเลยนะครับในหม้อที่เราจะหม้อลูกไหนก็ได้นะครับ ด้านไหนเราจะทำวุ้นใสวุ้นกะทิเราก็แยกกันนะครับคนละหม้อตอนนี้เราทำวุ้นใสก่อนนะครับ พอวุ้นใส เราก็จะตัววุ้นใสก่อนจะง่ายกว่านะครับ ตอนนี้น้ำเราใส่ไปหนึ่งกิโลบวกน้ำมะพร้าวหนึ่งกิโลก่อนนะครับ เราก็จะใช้น้ำเปล่าทั้งหมดสามกิโลนะครับ ต่อผงวุ้นหนึ่งซองนะครับ แต่ในถ้าผงวุ้นเนี่ยที่เขาเขียนไว้มันก็จะยี่สิบห้ากรัมต่อน้ำสองกิโลครึ่งนะครับ แต่เพื่อความให้มันนุ่มหน่อยไม่แข็งเกินไป เราก็ใช้น้ำเปล่าสามกิโลนะครับ เพราะเดี๋ยวเราตอนเรากวนไปมันน้ำจะระเหยมั่งอะไรมั่ง นี่เราก็ใส่น้ำเปล่าไปสองกิโลนะครับ เป็นรวมตอนแรกที่มีน้ำมะพร้าวด้วยเป็นสามกิโลนะครับ ตอนนี้เราก็มาตวงน้ำตาลทรายขาวแล้วครับ น้ำตาลทรายขาวนี่เราจะแบ่งชุดหนึ่งครึ่งกิโลนะครับ คือห้าร้อยกรัมนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาตวงแบ่งถุงเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ เป็นถุงหนึ่งกิโลนะครับ เราก็มาแบ่งให้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับห้าร้อยกรัม ครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวไทยเลยนะครับเทใส่ไปเลยนะครับ ใส่ในหม้อที่เราเตรียมทำวุ้นใสก่อนนะครับนี่จะเป็นวุ้นใสนะครับหม้อวุ้นใส แล้วก็ผงวุ้นยี่สิบห้ากรัมหนึ่งซองนะครับ นะครับ หรือท่านใดจะใช้ตามที่ในซองได้แต่วุ้นมันจะแข็งหน่อยนะครับเพราะว่าเราใช้วุ้นแข็งเลยคือคือมี เอ เอ เนี่ยก็จะแข็งหน่อยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งตั้งไฟนะครับเราใส่ผงวุ้นอะไรให้เรียบร้อยกวนน้ำตาลให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะตั้งไฟนะครับถ้าเกิดเราไป ตั้งก่อนเนี้ยไม่ได้เลยเดี๋ยวผงวุ้นเป็นก้อนแล้วทีนี้ก็ลำบากเลยครับแก้ยากเราต้องกวนเนี่ยนะครับ กวนผงวุ้นกับ น้ำเปล่าน้ำตาลทรายให้เข้ากันให้ดีก่อนนะครับเราถึงจะจุดไฟนะครับ เรากวนกันให้ดีก่อนนะครับตอนนี้เรากวนกันแล้วตอนนี้เราจะมาตวงไอ้เป็นวุ้นกะทินะครับ วุ้นในกะทิขาวนี้เราซื้อมะพร้าวมากิโลครึ่งนะครับแต่เราชั่งบวกที่มีน้ำหางกะทิแล้วได้สองกิโลครึ่งกว่านะครับ
ใส่น้ำมะพร้าวแล้วนะครับเราก็จะตวงน้ำมะพร้าวบวกกับกะทิให้ได้สามโลนะ
ตอนนี้เราก็น้ำมะพร้าวอ่อนที่เราผ่าใส่กระมังไว้หนึ่งลูกนะครับเราก็จะมาตวงกันนะครับ ว่าน้ำมะพร้าวได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถึงไปบวกกับกะทินะครับให้รวมกับกะทิน้ำมะพร้าวให้ได้สามกิโลนะครับ อ่าน้ำมะพร้าวได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็มาเทใส่เลยนะครับแล้วกะทิมีที่เราชั่งไว้รวมกันทั้งหมดสามกิโลนะครับน้ำมะพร้าวน้ำกะทิถ้าไม่พอก็เติมน้ำเปล่าได้นะครับ บางทีแม่ค้าบางท่านเขาก็จะใส่หางกะทิมาให้เราน้ำเยอะครับบางบางทีเราไปซื้อ เราก็ ถ้าเจ้าเราประจำเนี่ยเราก็จะบอกเอาน้ำกะทิน้ำน้อยนะครับเขาก็จะตวงมาให้น้อยหน่อย
เดี๋ยวไปพากเอาทีหลัง
ถ้ามันน้อยไปเราก็เติมน้ำเปล่าได้แต่ถ้ามันมากเกิน เราก็เอาออกนะครับ
ใช่
เอาแค่สามกิโลพอ รวมน้ำกะทิน้ำมะพร้าวนะครับ แต่วุ้นตรงวุ้นกะทิ วุ้นขาวกะทิเนี่ยมันก็จะมีเกลือความเค็มเข้ามาด้วยนะครับ
น้ำตาลทรายเลย
น้ำตาลทรายขาวที่เรารวมไว้เมื่อกี้นะครับห้าร้อยกรัมนี่ครับที่เหลือจากเมื่อกี้แล้วก็มาใส่นี่เลยครับ
โลที่เราชั่งไว้
ชุดละอย่างครึ่งกิโลนะครับน้ำตาลทรายขาวนะครับ แล้วก็ผงวุ้นหนึ่งซองยี่สิบห้ากรัมเหมือนเดิมนะครับ
ห้ากรัม
แต่วุ้นหัวกะทิเนี่ยมันก็จะมีเกลือมาด้วยนะครับเราก็ต้องใช้เกลือตอนตักเกลือนี่ก็ต้องดูนะครับอย่าเอาไปผสมกับอะไรนะครับช้อนตักเกลือบางท่านนะบางทีช้อนชูรสเอาไปใส่เกลือนะครับ
เหลือ แม่รัก
มันไปไม่ได้เลยนะครับ
เนี่ยมันสวิงยังไงมัน
ทานไม่ได้เลยต้องเทวุ้นทิ้งทั้งหม้อเลยนะครับ
ดูดิเนี่ย
จำไว้อย่างหนึ่งเราต้องเอาเกลือสะอาดสะอาด เกลือนี่เราก็ใช้สิบห้ากรัมนะครับเราก็ตวงมาแล้วครับสิบห้ากรัม ต่อหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ใส่กันนะครับ
คนเหมือนเดิมนะครับ
อย่าเพิ่งตั้งไฟนะครับ กวนก่อนนะครับ กวนตอนที่เย็นๆนี่ก่อนนะครับ
ยังต้องตั้งไฟนะครับ
ให้วุ้นกะทิน้ำตาลทรายเกลือให้ละลายดีก่อนนะครับ เราถึงตั้งไฟนะครับ พอมันเกลือเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงจุดไฟนะครับ และการกวนกะทิกวนวุ้นผงวุ้นน้ำเปล่าน้ำใสหรือวุ้นกะทินะครับ พยายามกวนวนไปด้านเดียวนะครับ อย่าวนกลับไปกลับมานะครับ นี่เราก็กวนจนกว่าจะเดือดนะครับ ตั้งไปจนกว่าจะเดือด ตอนนี้เราก็มาดูแม่พิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์ตัวนี้เราก็จะเอาไว้แต่งหน้านะครับ ก็คือเราจะจัด ชุดนะครับ ก็คือตรงไหนที่เป็นผลไม้ดอกไม้เนี่ย การแต่งหน้าเราก็จะไวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวางสลับกันเนี่ย เป็นตุ๊กตาหมีมั่ง เป็นรูปสัตว์มั่ง เป็นรูปผลไม้มั่ง วางไม่ตรงจุดเนี่ย ตามตอนที่เราแต่งเนี่ย มันก็จะช้านะครับ ก็คือเราต้องวางให้เป็นเป็นระเบียบไป ดอกไม้ก็อยู่ส่วนดอกไม้ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยเป็นรูปการ์ตูนรูปตุ๊กตา แต่ดอกไม้เนี่ยเราก็จัดไปอยู่ดอกไม้ผลไม้แล้วไปอยู่ผลไม้ ตอนนี้การแต่งอาจจะไวนะครับ ถ้าเราแต่งช้าเนี่ยวุ้นมันก็จะแข็งตัวนะครับ ด้านหน้าจะแข็งตัวไว เราก็ต้องคอยอุ่นวุ้นอุ่นไปเรื่อย แต่นี้ถ้าเราช้าเนี่ยวุ้นมันก็จะแห้งไปเรื่อยนะครับ เนี่ยก็จะเรียงไปดอกไม้เป็นดอกไม้ก่อนนะครับ ใครจะทำเป็นชุดอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยถ้าชุดอย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดจะทำเป็นชุดอย่างนี้ถ้วยละสิบบาทก็ขายได้นะครับ แต่งวุ้นกะทิแต่งลายได้สวย นี่ก็เป็นสีที่เราเตรียมมานะครับ สีผสมอาหารนะครับ ใส่หัวหยดไว้เลยครับ มีหัวหยดขายนะครับ มันก็จะสะดวกนะครับ ถ้าเกิดเราเอาเป็นช้อนไปตวงเงี้ย มันก็จะน่าอย่างนี้ เราก็จะหยดสองหยดเราก็รู้ ถ้าเราทำประจำเนี่ยครับ เราก็จะรู้เลยว่าสีที่เราผสมได้ใช้นี่สลิงที่ผมเตรียมมานี่คือเราไว้แต่งหน้านะครับเวลาหยอดกะทินะครับ และกระบวยนี่เราก็จะเทใส่ถ้วยนะครับ กระบวยนี้ก็ประมาณสี่สิบกรัมนะครับ ต่อผงวุ้นหนึ่งกระบวยนะครับ นี่กระบวยเล็กก็สิบห้ากรัมนะครับ พอวุ้นกะทิเนี่ยเราแต่งชั้นนะครับ ทีนี้เราไว้ผสมสีนะครับ วุ้นกะทิเวลาเราแต่งชั้นมันออกไปนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ คือเราจะเทวุ้นกะทิไปชั้น ถ้าเกิดเราไปเทเท่ากันเลยเนี่ยบางทีวุ้นกะทิก็จะไม่พอ นี่ก็เป็นถ้วยใส ใสถ้วยใสใส่วุ้นนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นนี้รุ่น อาร์ สอง นะครับไปซื้อตามร้านขายของนะครับ
สีหยด
อ่า ตอนนี้วุ้นเดือดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ ตอนนี้เราเรามาเริ่มผสมแต่งหน้ากันเลยครับ นี่เราก็จะแต่งสีเขียวก่อนก็ได้นะครับ แต่การหยดเราก็ดูนะครับ ว่าเราตักวุ้นมาเท่าไหร่ เพราะบางทีเรา ถ้วยวุ้นหน้าที่เราจะแต่งเนี่ยบางทีมันมีสีเขียวน้อย เราก็ตักมาน้อย แล้วก็หยดสีดูนะครับ
อันนี้
เอาสีพอดีประมาณ
ก็จะมาหยอดนี่เลยนะ
ถ้าเกิดมากเกินไปก็จะเข้มเกินไปนะครับ นี่ก็จะเริ่มมาแต่งนะครับเราก็ใช้สลิงดูดนะครับเพราะเราจะหยอดง่ายครับผม
นี่ก็จะแต่ง สลิงดู
ถ้าเกิดเราไม่ใช้สลิงดูดเนี่ยเราไปเทเนี่ยบางทีเดี๋ยวมันจะหกเกินไป เทคนิคของผมนะครับผมทำอยู่ <laughs> ผมก็จะใช้สลิงเนี่ยนะครับดูด
สลิงนะครับมันก็จะแต่งหน้าง่าย
สลิงนี่ก็อันละห้าบาทนะครับซื้อตามร้านขายยาอะไรได้ เราก็ซื้อมาแล้วก็ตอนนี้มันจะหยดง่ายครับเนี่ยตามเนี้ยเนี่ยพิมพ์เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะหยอดไปง่ายครับต้องไวนะครับถ้าช้าปุ๊บวุ้นที่เราคนในหม้อผสมสีไปแล้วเนี่ยมันก็จะเย็นตัว
ไหนที่เป็นใบไม้นะครับ เปิดเราสลิงหยอดเราก็จะใช้กระบวยนะมันก็จะหยอดยาก
แต่ถ้าเกิดอยู่ในห้องแอร์นะครับการเซตตัวของวุ้นเนี่ยก็จะเร็วกว่าอุณหภูมิห้องด้านนอกนะครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวหยอดไปทุกอันเลยนะครับที่มีสีเขียว
แต่ถ้าเกิดเราทำด้านห้องนอกอุณหภูมิห้อง
ไหนที่มีสีเขียวใบไม้แล้วก็หยอดไว้ก่อนเลย
ด้านนอกเนี่ยธรรมดาที่อุณหภูมิทั่วไปเนี่ยการเซตตัวก็จะช้าหน่อย
มีสีเขียวใบไม้แล้วก็หยอด
มันก็มีข้อดีข้อเสียครับคือ
อ่าโอเคครับ
ในห้องแอร์
ความ
เราทำเย็นเร็วแล้วก็ขี้ฝุ่นอะไรก็จะไม่มีนะครับ
แล้วอย่างดอกเนี่ย
นี่เป็นหัวกะทินะครับเราดูดหัวกะทิมาหน่อยนึงเราก็จะมาแต่งตาม ตามกินจินตนาการของเรานะครับบางทีเราไปเห็นดอกไม้เนี่ยมีสีขาวเราก็จะมาแต่งตรงปลายๆ
เผื่อให้เป็นใบไม้
ก็คือเราต้องใช้ศิลป์นิดหน่อยในการแต่งดอกนะครับ
เนี่ยมันง่าย
และก็ดูธรรมชาติถ้าจะให้เป็นเหมือนธรรมชาติเราก็ต้องแต่งเนี่ยเหมือนดอกทานตะวันเงี้ยครับ เราใช้แกเกสรเนี่ยเป็นสีขาวแล้วก็โรยกะทิลงไปก่อนเลยนะครับ นะครับดอกไม้เราก็จะโรยกะทิลงไปก่อนเลยให้เป็นเกสรสีขาว บางทีรูปสัตว์ตรงไหนที่จะเราให้เป็น มีสีขาวเงี้ยเราก็หยอดหยอดลงไปเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราก็หยอดสีเขียวไปแล้วตรงไหนสีขาวแล้วก็เตรียมหยอดไว้ครับ หยอดไว้ทั่วแล้วเตรียมต้องต้องใช้เทคนิคหน่อยนะครับประสบการณ์ ตอนนี้วุ้นเนี่ยนะครับเราเทวุ้นสีแดงเนี่ยสี่สิบกรัมนะครับแล้วก็วุ้นกะทิด้านล่างเนี่ยครับสิบห้ากรัมนะครับน้ำหนักเท่าต่อหนึ่งกระบวยนะครับ สีขาวเนี่ยครับเราก็รองพื้นไปมันก็ได้เป็นชั้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาผสมสีแดงบางครั้งนะวุ้นมันก็จะ ถ้าเกิดเราใส่สีไปแล้วนะครับวุ้นที่เราอยู่นะครับมันก็จะเย็นตัวเร็วเราก็ต้องมีเตาเนี่ยครับ เตรียมตั้งไว้คน นี่วุ้นกะทิเราก็มาทำสีได้นะครับเนี่ยเราหยอดสีไปสีก็จะออกมานวลๆนะครับเป็นสีไข่นะครับ ก็ทำไว้รูปสับปะรดมั่งรูปดอกไม้มั่งได้ครับผม ครับนี่ก็หยอดขึ้นมาแล้วนะครับ เย็นหมดแล้วเราก็กะทิอีกชั้นนึงนะครับกะทิก็เป็นกระบวยเล็กนะครับสิบห้ากรัม นะครับแต่งดอกชั้นขึ้นมามันก็จะสวยขึ้นมาครับถ้าเราไม่มีขั้นเลยเนี่ยสีผสมกันเนี่ย เกิดเป็นสีม่วงกับสีแดงเนี่ยสีมันก็จะไม่สวยถ้าเราต้องเอากะทิสีขาวขั้นหนึ่งสีก่อนนะครับ มันก็จะได้สวยนี่ดอกแล้วแต่งไม่เสร็จหมดแล้วนะครับเนี่ยสีเหลืองที่ผมผสมนะครับผมมาหยอดสีฟ้าสีเหลืองแล้วอย่างโดเรมอนเนี่ยก็เป็นสีฟ้าแล้วก็แต่งสีขาวด้านหน้าหน่อยนึงนะครับ
วุ้นมันจะเย็นนะ ครับนี่เราแต่งหน้า
คือการทำวุ้น
ครับมาดูกัน
วุ้นแฟนซีเนี่ยต้องมีจินตนาการและการสังเกตดอกไม้เป็นยังไง ถ้าเราจะทำให้เหมือนนะครับ
ครับตอนนี้ก็จะมีเพิ่มสามสีนะครับตอนนี้เราจะแต่งหน้าความสวยงาม
นี่ครับ มาชั้นเสร็จออกมาแล้วนะครับเนี่ยสีชั้นของถ้วยมันก็จะทวนทำให้เราดูมีสีสันน่ารับประทาน ก็คือการทำวุ้นแฟนซีเนี่ยเราใช้จินตนาการหน่อยนึง แล้วก็ความสวยงาม บางทีเด็กเห็นมั่งอะไรมั่ง คือเราอัปเอทราคาได้นะครับในการขายนะครับ
ก็คือ
แต่นี้วุ้นเราทำเสร็จแช่แข็งหมดแล้วนะครับ
การแกะ
คือเนี่ยนะครับดอกอ่ะเราต้องเทกะทิทับก่อนนะครับ เพราะถ้าไม่เทกะทิทับครับ มันก็จะคือจะไม่รวมดอก และนี่คือเป็นวิธีการแกะนะครับ ถ้าวุ้นเย็นแล้วก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟันคือแกะรอบๆ แล้วก็เพิ่มคือจะให้อากาศมันเข้าไปตรงนั้นนะมันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันแย่นะครับ ดอกออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ พอตอนนี้เราก็ไปใส่ในกล่องวุ้นนะครับ วางก่อนนะครับ วางที่สีเขียวก่อน อย่าเพิ่งไปเทกะทิทับนะครับ เพราะเดี๋ยวเราดอกวางแล้วเราก็จะเอากะทิอ่ะนายวุ้นกะทิขาวนะครับ โรยดอกด้านบนอีกทีเพื่อเพื่อเป็นการเกาะ คือให้วุ้นเนี่ยมันเกาะติดกันทั้งกล่องไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มให้หน้าเด่นขึ้นมาครับ
นี่แล้วก็ใส่หน้าเสร็จมาแล้วนะครับนี่
เนี่ยนะครับเราทำมาเสร็จแกะดอกเสร็จมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะราดกะทิขาวอีกทีคือการ
หน้าที่เราทำเมื่อกี้นะครับ เราใส่หน้าเราเสร็จหมดแล้วนะครับ
เกาะหน้าของดอกไว้ให้อยู่นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะราดกะทิอีกสีนะครับ
ไม่ให้ให้เต็มนะครับ ให้เต็มกล่องด้วย นะครับ ในดอกที่เราแต่งมานะครับ
มานะครับ มาผลไม้เราก็จินตนาการเอานะครับสีสัน
นะครับความสวยงามนะครับ ก็ต้องมีลูกเล่นนิดหน่อยนะครับในการทำจินตนาการเนี่ยอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรากะทิ
ม่วง ถ้ามันมีผลไม้ก็แต่งนะครับ
ปิดหน้ามันก็จะ
ครับก็ ผลไม้
ปิดขอบหมดเลยครับ
มี
ปิดขอบของวุ้นที่เราแกะหน้าออกมานะครับ
นะครับ เป็นสีสันครับ ครับโปรอะไรนี่นี่
นะครับ ก็คือมันมันเป็นการ
ด่างพริกครับแล้วก็มีด่างนี่
ทำออกมามีสีสันโดดเด่นหน่อย และการขายของเราก็จะได้ราคานะครับเนี่ยครับพอเราราดกะทิออกไปแล้วนะครับ
แต่งหน้าด้วยกะทิอีกทีแล้วนะครับนี่นะครับสีสันก็จะมีแล้วก็พอวุ้นเสร็จตัวแล้วเราก็จะปิด
กะทิเกาะแต่นี้พอกะทิเย็นนะครับมันก็จะเกาะอยู่
ใส่กล่องขายได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ
เป็นรูปอยู่ ลอยขึ้นมาก็จะแจ่มขึ้นไปอีกนะครับ
จะแต่งหน้าด้วย
ตอนนี้พอเย็นเสร็จแล้วก็แม็กปิดกล่องได้แล้วนะครับตอนนี้
ไอ้แมงวันอายเขามึงพวกมึงแมงวันนะ
เนี่ยวุ้นก็จะเป็นชั้นๆให้เราเห็นอีกมีสีสันสวยงามนะครับ ไปขายตามท้องตลาดตลาดนัดเนี่ยโอเคครับยิ่งวันทำบุญวันพระวันโกนเนี่ยโอ้โห ขายดีมากนะครับ วันนี้เชฟก็เอาทำประมาณสามสิบเจ็ดกล่องนะครับหนึ่งต่อหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้
ครับวันนี้เสร็จกันอีกแล้วนะครับท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เสร็จกันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาทำวุ้นแฟนซีกันนะครับ เป็นขนมไทยๆอีกหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราก็มาเพิ่มสีสันความสวยงามของวุ้นให้มีมูลค่าเพิ่มนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่จะทำขายก็ดูคลิปของเชฟโกได้เลยนะครับ ในช่อง YouTube นะครับและติดตามช่องของเชฟโกได้นะครับ นี่วุ้นของเชฟโกนี่ก็มาทำขายนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าสั่งออเดอร์มานะครับ แต่วันนี้ก็ทำแค่ประมาณ สามสิบเจ็ด กล่องนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเชฟโกด้วยนะครับ